เล่นอะไรอ่ะ
นี่ไงกระดาษกระดาษตบมือ
คิดเอาต่อเลยต่อต่อเลยต่อเลย
อ๋ออ้าว ตบมือครับตบมือครับตบมือเลย
โอ้ ย
มาชิงวันดีมาแล้วนะครับของน้าตัวพี่พงศ์ประจำวันเสาร์ที่
ยี่แปด
ยี่แปดมิยอนี่
ของแท้ต้องจำไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนก่อนนานนี้ท่องนะ
ท่องแล้วอ่ะ
แต่พอเดินตั้งกล้องไปตั้งกล้องลืม
อ่าลืมละ
มา ผู้เข้าชิงคนนู้นไม่เกี่ยวคนนู้น
เอาสวัสดีครับ
คนนี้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 คนนู้นไม่เกี่ยวคนนี้คนนี้
นั่งเอานั่งเอา
สวัสดีครับชื่อภูครับผม
คืออะไรครับ ชื่อภูภูเล่นอะไร
เล่นโลโลวา
เล่น เล่นการ์ด
เล่นรัวด้วยนะ
ลิ้นดีลิ้นดี
ลิ้นรัว ลิ้นรัวโลโลวามาเจอกับ
ดีครับดีครับดีครับ
ลิเฟอร์
ครับผม
เล่นอะไรครับ
เล่นการ์ดครับ
เคยโดนต่อยไหม
อันเล่นเกม
เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย
ตัวไม่บอก
โอ้ยนี่มันตัว
ซาดีน
นั่นคลาวเดียคลาวเดีย
ซาดีนั่นเอง
อยู่ตัวนอกกล่องซะด้วยเป็นเป็น
หมามุ่น ฮะ
นี่ เขียวก็เขียวโอ้โหวันนี้ ฟิลฟิลป่า ฟิลป่ากับทุ่งหญ้าเจอกัน
เฮ้ยอันนี้ถ้ามึงไม่ใช่เป็นกูด่านะ
พวกคุณเล่นอะไรกันเนี่ยเอออ้าวขายของกันดีกว่านะครับตอนนี้
เป็นเพื่อนกันตั้งบาป
ที่ออกมาล่าสุดเป็น แวน ดี บี ที ศูนย์ห้า ครับตอนนี้ออกมาแล้วใครยังไม่มีก็สามารถซื้อกันได้นะครับ
สับของเนี่ย อันนี้รั่วนะ
เดี๋ยวนะโลโลวาไม่ให้รั่วโลโลวาก็อยู่ ดี บี ที ศูนย์ห้า แล้วในเดือนหน้านะครับวันที่สิบหกก็จะเป็น
ครับผม
ดี ซีพี
I go first
ศูนย์หก
โอ้โอ้โอ้
เป็น เป็นซองตัดนะครับ ดี ซี พี ศูนย์หก ออก วันที่สิบหกเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนอกจาก ดี ซี พี ศูนย์หก ก็จะมีสลีป
เปลี่ยนสาม
สลีปไลไลกะมิจิรุแล้วก็อุระระมาด้วยนะครับใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ช่องทางออนไลน์และหน้าร้าน
เปลี่ยนสอง
ช่องทางออนไลน์กดที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยมาเรามาชมเกมการแข่งขันกันดีกว่า
ไอ้ภูเอาออเดอร์ไปไหนหมด
อ้าวอ้าวอ้าว
หึออเดอร์อะไรวะ
จบละจบละจบละช่างเถอะ
ออเดอร์อะไรวะ
มามาเอาเงินตอนนี้
จบละ
ไม่รู้เลย
จบละเพื่อนกู
เขาหมายถึงในมือเขาไม่ใช่มึงยกมา
ไอ้ อ่าเริ่มเริ่มไหมนะเริ่มไหมนะ
อยากอยากอยากด่าอยากด่าแต่ด่าด่าออกคลิปไม่ได้เดี๋ยว เอ้า อ๋อเขาใช้ใส่นู้นเขาใช้ตัวเริ่มนี่
โซบ้าเจอสอง เฮ้ย
แล้วเขาเปลี่ยนตัวครับ
ไม่เจอ
เปลี่ยนตัวเป็นเป็นแก๊งเป็นแก๊งจาก
ขอทิ้งเป็นเป็นไปทิ้งมือสองใบแทน
โอ้
เหมือนเหมือนทิ้ง
โห
จบเลย
ใบเดียว
โอเคอาเทนจั่ว
อุ้ยเติมหลุม
จัดว่าน่าสนใจ
ทิ้งไว้หนึ่งใบทิ้งนี่อ่ะ
ครับผม
ไม่
ไล่จั่ว ขอแพ้หนึ่งใบ
ไม่คอ
จะขอ
อ่าโอเคยอมมาได้ คอหลังแหวน ล็อกหลังแหวนอย่ามั่วผมเล่นมาก่อน
นั่น
อ่าโดนไปหนึ่งดอก
เก
แล้วที่ผ่านมา
เอาไปหนึ่งเหลือง
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
จะมาแห่ มันจะมาแห่
อ๋อ
จะมาแห่อย่างเดียวเลยขอ
ตุยตะกะตุย
ชี้ใคร
อ่ะจิ้มบอกเธอนี่ห้าพัน
อ่าโอเค
ตะกะตุย
ห้าแปดพัน
ตักกะตุยต่ำ
เอาวางไว้ก่อน
พีโอแวน
อุ้ย
อ่ะสิบแปด
สิบแปดเข้าเลย
อื้อหือ
เข้าอยู่ดี
พอดีคำ
เป็นหนึ่งพันเลย
เกสองในจั่ว สวยทิ้งน้ำแดง
ฮิวก่อนไม่ช่วยอะไร
หยิบน้ำแดงขึ้นมือ
อืม
อืม
หิวน้ำเหรอ
ปลูกผักสองตัว
เฮ้ย
อืม
เก้าฟาด
อือหือ มีเรียกว่าแห่ของจริง
อะไรนะ
เก้าพันฟาดแวน
<laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เอา
โอ้ย
หมื่นแวน
ดูตึบๆนะ
ปล่อยเลย
กระจก
เอ้ย
โอ้ยเคี่ยวกัน
โอ้ โอ้ย
ไถ่ข้าง จบละ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เรียงไม่ยังสวยเลย
จัดนกเต่าลืมนะครับ
มือมีกี่ใบนะ
ผม เหลียงไม่เน้นใช้
one two three four five six หกใบเท่านั้น
ผมผมก็เบลอ
อ้าว
นั่งข้างนี้ก็เบลอตามกันไปเลย
ละทิ้งการป้องกันเลย
นี่มีใครสมองเต็มร้อยครับ
กินผักปลูกผัก
คิดก่อน
คนที่
โอเค
คนที่สภาพสภาพเต็มร้อยเท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะครับ
ผมก็ไม่เต็มนะ
อ่าไม่มีใครเต็มทุกคนเกิดอ่าที่ล้น
เกิน ล้นเลยเลยรั่วไง ทำอะไร
คิดก่อนว่าอีกตัวหนึ่งจะปลูกไว้ตรงไหน
อ๋อ
เนี่ย
ในกระทะ
หลังสวน
อ่ะ
ปลูกมาเนี่ย
ไม่ปวด
จะขโมยทำไม
ถ้าออกหลังจวนอะ
ขออ่านจิ้มบนนี้บอกห้าพัน
อ่าครับผม
ไหนตัวไหนตัวไหนบัวข้าวอ่ะ
ห้าพันห้าพัน
นี่นี่นี่ อ่ะ
บัตรหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้ววะ
มังกรมังกรมังกรทอง กินเลย
มังกรแดงก็ชัดเลยขี้โม้ ปัดไปอีกหมื่นหนึ่ง
บวกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อ่ะหนึ่งหมื่น
อ่ะเสร็จ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้าโอเวอร์เข้า
โอเวอร์เดอะทิกเกอร์เฮีย
เอ้
อ๋อนี่เอ้ยคี
ย
เอาไหนคิดดีๆ
อ๋อนี่
ครับผม
โบยิงมือหนึ่งก็เป็นสองหมื่น
สองหมื่นห้า
มีหนึ่งคิด
สองหมื่นห้าสองคี
ครับผม
คิดก่อน
นี่สามหมื่นห้าก๊อปคีด้วย
เขาคิดเหรอ
รอเล่น
ไม่ก๊อปขี้โม้ พีจีทิ้งน้ำแดงปล่อยกดทิ้งไหม
กดครับ
ไม่กดคือไม่กันเอ้ยกดก็คือกัน
อ่ะ
อ่ะฮิวฮิวขึ้นเออ
ผ่านเลยครับผม
ใบเหลืองครับ
บอกแล้วเป็นที่
นี่ยนขี้ผิดตัวใช่ไหม
จบนะ
ควักออกมาเป็นโอเวอร์
ทิ้งยุงไลท์ เกตสามลงสนาม
อุ้ย
นกโดด
อุ้ย
นกไม่บินอ่ะ
ฉีกหักพี่
อ่า
กินสามบวกได้โทเค็นกลายเป็นโทเค็นหมื่น
ได้ได้อยู่ไหนวะ
อืม รีมูฟ รีมูฟเหรอบายปลูกผักสองตัว ยุง โทเค็นจำได้
บวกได้แล้วบวกอะไรอีกไหม
บวกได้เฉยแล้วก็โทเค็นกลายเป็นโทเค็นจะบวกห้าพันตลอด turn continue
ก็คือบวกเป็นหมื่นได้ปะใช่ไหม
ใช่ก็คือกลายเป็นโทเค็นหมื่น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะ
อะไรพี่
อ๋อมันมันจะเทคคอนแวน
ใช่ครับ
บ่อยฮะ
ผมพูดอะไรผิด
ถูกแล้ว อันนี้บวกเดียวเฮ้ยเรามีเยอะเอาอีกอัน
ไม่โทเค็นมันกลายเป็นไอ้นี่ไง
โทเค็นไม่ได้หมื่น
โทเค็นหมื่นก็
มันบวกหมื่นตัว
ใช่
บวกตัวละห้าพันถูกไหม
ห้าพัน
ใช่
หรือว่าเราจะเอาห้าพันห้าพัน
คือเราจะเอาให้มันลก
จะขายจะขายของเรามีเยอะมีเยอะไม่ไม่
อ่ามีเยอะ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 
เออ
เอาอีกอันเอา
ให้มันลกเข้าไว้ด้วย ถามผมสักคำหรือไม่
ไม่ลองมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องตอบ
ปืนแวน
เห็นไหมเห็นไหมเรามาแบ่งตัวตีเลยบอกทั้งแถว มันแบ่งตัวตี
แวนตีโซบัสลุกจะบวกตามออเดอร์ในหลุมกับ bind zone ไม่มีไม่บวก
เข้ามาเลย
มันบวกทุกๆตามทุกๆสองใบใช่ป่ะ
เท่าไหร่นะสิบสามใช่ไหมมีแค่ใบเดียวไหม
ใช่ทุกสองใบสิบสามสามได้
แล้วผมจะบิ
อ่ะสองลูกก็ได้
สองลูก
โอเวอร์
โอ้โหสองลูก
จั่วจั่ว
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ลูกใหญ่เลย
โอเวอร์
แถวหน้าปัดหมื่นก่อน
อืม
ก่อนอันนี้สองตาโอเวอร์สองรอบ
แถวหน้าปัดมือ
สามต่างหาก
มาสามแท่งเลย
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ร้อยล้านให้แวนขี้ให้แวน
บวกหมื่น
แล้วก็เออคิวไม่ได้
คีให้แวนบวกหมื่นอ้าวร้อยล้านแวนแล้วโอเวอร์ไปแล้วโอเค
อีกสองได้
วิ่งหมื่นด้วยแวน
ขี้
แหวนให้หมื่น
ขี้
ขี้อีกแล้ว
พลัง
กูโดนอะไรเนี่ย
ขี้ขี้ให้แวนใช่
เฮ้ย
อืมพลังให้นี่
ป่ะ อืม จบไวดีนะ
ไม่มี สามคิดิคอล
กูโดนอะไรเนี่ย
โดนทำขี้ไงน้อง
อยู่ไปไปไหนก็ได้
เออ
เอ๊
ฉันชนะแล้ว
<laughs>
มาเรามาคุยกันหน่อยดีกว่า
เออ
คลิปมันสั้นไปปะ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหขี้โอ้โห
โอเวอร์คีคี
ตื่นเลยดิ
อ่ะไหนๆเฮ้ย
ตื่นรู้เลย
ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเราแตกแตกเล็กให้ดูเลยแล้วกัน
ให้ดีไหมวนะ
ไม่อยากให้ไม่อยากโชว์อ่ะ
ไม่ค่อยอยากให้เลยอ่ะ
ไม่ อยากโชว์อยาก
ดวงมันดีเฉยๆหรอกมันกากจริงๆอ่ะ
เอาไม่ไม่ไม่เป็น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 สิ่งของเราเป็นสิ่งของเรา
ก็ขอคิดก่อนขอคิดก่อน ให้ก็ได้ให้ก็ได้
อ่ะให้
อยากโชว์อยู่แล้ว
นะครับอยากโชว์ตกลงอยากเล่นตัวนี่หว่า
เล่นเล่นตัว
พูดมากไม่ให้แล้ว
เออ
เอาครับแตกฤทธิ์ครับผม
มาคราวนี้เราก็คุยกันนะครับว่า
ไม่แตก
ฮะ
โอ้ไปคาทะเลทิ้งก่อนนะครับ ไม่อยากเป็นหัวแถวเหรอครับ
เอาน้อง
ตอนนี้เราขึ้นแถวใหม่ไง
น้องเอาน้องมาเอาน้องมาทรมานไม่ไม่แต่ไม่ทรมานนะถือว่าไม่
โอ้ย
ถือว่าได้เล่น
ไม่ได้
ถือว่าต้นถือว่าต้นเกมก็เอายัดยัดเข้าไปเยอะอยู่
ไม่
ไม่แต่
ไม่ทรมานแต่ไหม
ดวงลีฟเวอร์จริงคนเนี้ยสามตาก่อนหน้านี้
มันได้โอเวอร์มาสามตาติดแล้ว
โอเวอร์สามตาติดนะพี่
เฮ้ยตัวเด็กที่ใส่คือว่ากี่ใบ
อ๋อใส่สิบใบครับผม
โคตรเวอร์แล้วโอเวอร์มันจะต้องพ่วง trigger อย่างอื่นมาเสมอ
อยู่เป็นดง
โดนโอเวอร์กี้เหมือนกัน
ไม่มันมันได้สามมันสามโอกาสออกมาเยอะเพราะสามได้อะไร
อืมมันได้ได้นะโอ้
พูดพูดให้มันดูดีไหม
ไม่ตอนผมเช็คสี่ตอนผมเช็คสี่ได้ก็ไม่ออกโอเวอร์
ไม่เล่นเล่นบูธสีได้ไม่ยอมกัน
มันโอ้คงออกอะทิกเกอร์เข้าเลี่ยม พูดอะ เอาเลี่ยมไม่ไม่นี่เราจะอัดไว้นี้
เอาอย่างนี้แหละ
อืมว่าว่า
มันมันแบบ
เด็กกินมันสั้น
ไม่หยุดไม่หยุดไว้หน่อยเลยเรา
มันยังไม่ถึงมันยังไม่มันยังไม่ถึงห้าทีเลยปะ
ขอขอ airtime ขอ airtime ถึงว่าถึงว่า airtime
แอร์ทำ
เดี๋ยวก็ถึงค่ะ
ให้ ให้ airtime เขาหน่อย
คิดมันตั้นแปลกๆอันนี้ตื่นอย่าง
เกะกะนะ
เออตื่นอะ
ดีนะเนี่ยกูได้ได้เล่นวีไวไปเลยทีนี้หกโมงครึ่ง
ค่อยวาง
อืมคุ้มเลยอ่ะ
เอง
อืม
มาช่วยช่วยช่วย
อะไรลงพี่
เอาพี่เอาครึ่งกอง
เนี่ยเราเราพอสเลยไหมเนี่ย
อืมพี่ไม่พอเลยอะผมผมเขินนะมันนั่งมา
แต่ทีสี่สิบอะ
ไปยัง
นั่งแตกเนี่ย
ไม่เอากันพาลงนี่
นั่งแตกเลย
แปะพอสเถอะ
แทงหวยไม่ถูกหรอก
อ่าเดี๋ยวพอไว้ก่อนนะ
พอสพอสก่อน
โอ้
เพราะเถอะเดี๋ยวคนดูเบื่อ
กลับมาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟัง
บังไง
วางเอาวางเอาวางเอาวาง
บังแล้วพอวะ
ออกเลยสิ
ว้าว ว้า
เงาเงามันลง
ภาพภาพ <coughs> โอ้ย
เขาตัดประดูลิฟต์สับตาเนี่ย
อ่าเพย์แมทเพย์แมทเท่าไหร่ครับเพย์แมทเท่าไหร่
การฟอยฟอย เฮ้ยเพจแมทไม่เห็นแล้วสักแอบนะ มามาดู ตัวหลักอ่ะเนี่ยเริ่มจากตัวเริ่มก่อนครับตัวเริ่มเล่นโลโลวา
อืม
ตัวตัวเริ่มเริ่มโทเค็น
ขยับขึ้นมากลายเป็นโซ่ตัวหนึ่งความเครียดแค้น
อืมกลายเป็นโซก้าเอง
และกลายเป็นมังกรกระดูกน้ำตาทมิฬมังกรกระดูกกลายร่างมาเป็นดอกไม้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่าดอกไม้นี่คราวเดียวบอก skill กันนิดนึงอ่ะ
ใจปลูกผัก
ตัวนี้คราวเดียวบอกว่า
กินสามตัว
skill แรก
นะใช่ป่ะ
เอาว่าอธิบายมาเลย กินสามตัว กินอะไรก็ได้จนจบ turn ได้รับ text บวกอา
มึงพูดดิ
อะไรอะ
text van plant token บวกห้าพันแล้วครับ แล้วก็บวก drive แล้วก็
ก็เขาพูดอยู่อะ
text สองเป็น auto once per turn นะ bind card order จาก drop zone หนึ่งใบขอ plant token ไม่เกินสองอ่าแล้วก็
ปลูกผักสองตัว
skill สามนี่ตัวเก่งเลยถ้าปิดเกมนะฮะ
คือ
เมื่อตี soul blast หนึ่งเลือก plant token หนึ่งใบ stand แล้วบวกห้าพันตามจำนวนออเดอร์ที่ชื่อแตกต่างกันทุกๆสองใบใน
ครับผม
drop และ bind zone
ครับผม
ก็ใส่สี่นะครับรวม
อะไรมึงสี่กูหรอก
ครับผม
ไล่ๆต่อไปยุงสี่ตัว
ยุงครับ
อธิบายดิอธิบายอธิบาย
สนใจแค่เทคล่าง
อธิบายทำไมยุงไม่มีอะไรเลย
ยุงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ
อืม
เออดีเออเนี้ยไอตัวเนี้ย
เว็บสี่เว็บสี่จัวแอสโซ
ก็เอาเอามาแค่อา wave สี่ครับ
แต่เนี้ยคนไม่ค่อยเห็น
อีกา
อีกา
เอามาโดนกินเท่านั้น
เอามาเติมบอร์ด
ใช่แล้วก็โดนกิน
แต่ว่าเทคอีกาไมนี่พี่เราบอกว่าถ้าเราเกตสามไว้ลง
แล้วก็
ใช่ครับก็ผมผม
ลงเข้าลงแวนอะโดด
ทิ้งไว้เธอแรกไง
อืม
อืม
ความจริงผมไม่มีเมเปิลด้วย
ต่อไป
ใช่
มังกรคุกเวียนว่าย
อืมก็เติมบอร์ดเหมือนกัน
เติมบอร์ดครับเดี๋ยวเดี๋ยวออเดอร์เราออเดอร์เรามาทีมาทีหลังมาดู
เล่นออเดอร์ตก
ใช่ครับ
เกียร์สองเกียร์สองใส่แค่นี้
ครับผม
สองไอ้สามใบ
ครับปลูกผัก
ปกผักกี่ใบนะปกผักได้กี่ใบ
สองตัว
ปกผักได้สอง
เทคคืออะไรอะ
ต่อไปที่เกรดหนึ่ง
ก็พูดบอกอยู่ปลูกผักดีเลย
พี จี กระจกหนึ่งแล้วก็ พี จี
ปกติ
พี จีไม่ทิ้งมือ
อืมสามใบ
สามใบตัวนี้ทำอะไรครับ
ปลูกผักหนึ่งตัวครับถ้าแวนมาเกตสาม
ปลูกผักอีกแล้วเดี๋ยวออเดอร์เรามากลับมาเก็บทีหลัง ต่อไปเป็น trigger critical
หกใบ
คีเทคคีเทคสี่ไม่
ขี
คีธรรมดาสองดอเทคสามฟอนเทคสาม
ไม่เหรอ
สอง
เทคเอ้ยสอง
สอง
สอง
สองสองขอโทษขอโทษ
ไม่บอกเขาไง
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่ผมก็ฮึ
เออโอเค
อ่ะต่อเลย
ฮิวเดี๋ยวนะ
สิอยู่ธรรมดา
คิวธรรมดาสาม
เอาฮิวอ๋อฮิวธรรมดาแต่ว่ามันนี่มันเขียนอย่างเงี้ยเลยนึกว่าคิวเทคโอเค
อ่าแล้วก็
ฮิวธรรมดาสามฮิวเทคหนึ่ง
คิวกันเวฟ
อ่าโอเวอร์หนึ่งใบ
แล้วก็ข้างล่าง
เดี๋ยวให้ดู ข้างล่างเป็น
แผ่น
แพนฟอยไม่ฟอยมั่งเล่นหยอกเนาะ
<laughs> มาทีนี้เรามาดู order เริ่มจากหลอน
อืมหลอน
อันนี้ใส่คือใส่ออเดอร์ให้ชื่อต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ออเดอร์ใส่กี่ใบครับทั้งหมดรวมกัน
นับเลยครับผมขี้เกียจ
นะ
อืมครับ
นับให้หน่อยนับให้หน่อยดิ
สองสี่หกเจ็ดแปด
สิบ
เก้าสิบเผื่อใช้เผื่อตกอ่ะ
สิบ
ไม่นับแล้วเหรอ
สิบเอ็ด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 
น้ำแดง นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดมีนั่นด้วยบิ๊กเซอร์พีซเผื่อตก
สิบเอ็ด อ๋อเป็นออเดอร์ด้วยโอเคก็
ใช่ครับผม นับเป็นบิสออเดอร์
นี่ครับก็ดูเป็นแนวของเด็กก็ประมาณนี้นะครับสายอะไรนะชื่ออะไรนะ
ครับผม อะไรสักอย่างผมเรียกซาดีน
คลาวเดีย คลาวเดียนะเป็นตัว
ไม่เอาอะไรเลย
อ่า
เด็กมึงจริงไหม
หักคอ
อ้าว
เด็กมึงจริงไหม
ก็ตังผมอ่ะ
อ่ะ ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับ
ก็อ๋อดีครับครับผม
เย้ สำหรับใครที่สนใจสินค้าก็สามารถซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับคน
ฮะ หลอน